สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนะคะเพิ่มเติมวันนี้ตรงหน้าก็เป็นแหนมท่าเดื่อนะคะโอ้โหวันนี้น้องขวัญจะกินแหนมท่าเดื่อกับ ผักแพ้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันไหมนะคะเป็นครั้งแรกที่กินผักแพ้วกับแหนมท่าเดื่อนะคะแล้วก็จะมีผักสลัดนะคะแล้วก็มีพริกทอดนะคะ พริกทอดต้องมีพริกทอดกินคู่กับแหนมท่าเดื่อนะคะถ้าไม่มีพริกทอดก็ไม่เผ็ดสะใจอีกนะคะโอเคนะคะก่อนอื่นนะคะน้องขวัญต้อง ขอขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ทุกๆวันนะคะผ่านทางคอมเมนต์เนาะทุกวันนี้ก็มีคอมเมนต์ที่มากขึ้นนะคะและก็ถ้าน้องขวัญได้ตอบคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆช้าเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คอมเมนต์เยอะขึ้นก็เพิ่มงานให้เยอะเหมือนกันนะคะเนาะถ้าตอบเร็วเกินไปหรือตอบช้าเกินไปก็จะทำให้อ่าช่องของหนูนะคะเกิดการเป็นสแปมได้เนาะก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะว่าถ้าส่งข้อความหรือคอมเมนต์ไปช้าอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะคะยังไงเดี๋ยวขอลงมือกินแหนมท่าเดื่อก่อนนะคะอ๋อลืมบอกไปค่ะแหนมท่าเดื่อน้องขวัญได้แต่ใดมานั่นก็คือ พี่สุพีบุญหลันและก็พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะคะทำแหนมท่าเดื่อให้น้องขวัญเนาะเพราะว่าเมื่อวานนะคะมีโอกาสได้ผ่านไปทางนั้นนะคะแล้วก็แวะเวียนไปเที่ยวหาพี่ๆทั้งสองนะคะก็เลยได้ของฝากมาเป็นแหนมท่าเดื่อและก็ไส้กรอกอีสานนะคะแล้วก็มีแคบหมูอีกค่ะขอบคุณมากนะคะไปลงมือทานค่ะ ช้อนประจำกายเช่นเคยค่ะ นี่เลยค่ะ อร่อยมากค่ะได้ชิมแล้วนะคะแล้วก็สามีน้องขวัญก็ชอบด้วยนะคะชอบกินมากเขาบอกว่าอร่อยนะคะ แปลกแหวกแนววันนี้ลองกินกับผักแพ้วดูนะคะ อืม อร่อยมากค่ะแต่ว่าสามีน้องขวัญไม่ได้กินแบบนี้นะคะเพราะว่า เขาจะกินแบบนี้เลยค่ะ เป็นปั้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็กินกับผักสลัดนะคะ เขากินกับผักสลัดแบบนี้นะคะเขาไม่ได้แยกหรือปรุงเครื่องเหมือนที่น้องขวัญกินนะคะเขาบอกว่าเขาทำมาให้สำเร็จแบบนี้ก็กินแบบนี้ สรุปว่า เขาไม่เข้าใจวิธีการ กินนะคะที่ถูกต้องเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะเอาที่พี่แกสะดวกเนาะ ขอบอกว่าอร่อยมากค่ะแหนมท่าเดื่อนะคะ เมื่อวานน้องขวัญไปคุ้มสิบสามมานะคะ แวะไปเที่ยวหาพ่อใหญ่สี่แป๊บหนึ่งนะคะ ได้ของฝากกลับมาเยอะแยะมากเลยค่ะ อืม ผักแพ้วค่ะ กินคู่กับผักแพ้วก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ หรือว่าส่วนตัวแล้วน้องขวัญเป็นคนชอบกินผักแพ้วก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าอร่อยนะคะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าอะไรอีกอย่างนะคะ แหนมคลุกข้าวใช่ไหมคะ ส่วนตัวน้องขวัญไม่รู้จักเลยนะคะ เพิ่งมารู้จักแหนมท่าเดื่อหรือว่าแหนมคลุกข้าวที่มาอยู่ฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าในร้านอาหารนะคะ ทุกร้านอาหารจะมีเมนูนี้เป็นหลักนะคะ เมนูนี้แล้วก็เมนูผัดไทยนะคะเนาะ แต่ไม่รู้ว่าน้องขวัญกินถูกวิธีไหมคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะว่าวิธีการกินแบบนี้กินถูกวิธีไหมคะ หรือว่าเขาต้องห่อกับผักสลัดก่อนแล้วค่อยกินนะคะ อร่อยมาก เข้มข้นสะใจมากเลยค่ะ มาคำใหญ่ๆค่ะ เบิ้ลสองเม็ดเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะ เป็นคนชอบกินเผ็ดมากนะคะ วันนี้นะคะ ผักก็มีเท่าที่เห็นนะคะ มีผักสลัดผักแพรวแล้วก็มีสาระแหน่นะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลย มีเท่าที่กินนะคะ ผักเนาะ พ่อใหญ่สี่กับพี่สุพีนะคะ เขาเป็นเชฟนะคะทำงานอยู่ร้านอาหารไทยนะคะ เขาทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ ลุย แหนมท่าเดื่อนะคะ ไม่ได้หากินง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ทำเองนะคะ ก็ต้องเข้าร้านอาหารค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำไม่ค่อยเป็นกันนะคะ ก็ต้องเข้าร้านอาหารนะคะ จานหนึ่งนะคะ นิดเดียวก็สิบสองยูโรแล้วนะคะ แหนมท่าเดื่อเนาะ แพงมากนะคะ แล้วก็ได้นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ อาจจะไลฟ์สด อาจจะไลฟ์สดพูดถึงเรื่องอ่ะการคอมเมนต์นะคะ เนาะ พอรู้รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ช่องของน้องขวัญนะคะโดนสแปมคอมเมนต์บ่อยมากนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ น้องขวัญไปเช็คในกล่องคอมเมนต์ที่รออนุมัติจากเจ้าของช่องที่จะโพสต์ ออกไปถึงสาธารณะนะคะ ไม่มีนะคะแต่ว่าโดนเตือนนะคะมาจากหลังบ้านนะคะของ YouTube ว่า พบปัญหาที่บ่อยมากจากคอมเมนต์ของคุณที่เป็นสแปมซ้ำซ้อน นะคะ และน้องขวัญก็ได้ไปเปิดดู กล่องคอมเมนต์ที่เป็นสแปมนะคะไม่มีนะคะ การเป็นสแปมนี้เป็นสแปมได้หลายอย่างนะคะสแปมลิขสิทธิ์สแปมข้อความนะคะ ข้อความนั่นก็หมายถึงสแปมคอมเมนต์นะคะหรือว่าสแปมการ ผิดกฎหมายร้ายแรงสื่อถึง สิ่งต่างๆนะคะที่เป็น ผิดกฎของนโยบายชุมชนของ YouTube นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะรู้สึกว่า เนาะพี่ๆเพื่อนๆนะคะบางท่านนะคะที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคอมเมนต์นะคะแต่ว่า เอฟ ซี หรือเพื่อนๆนะคะที่ทำช่อง YouTube มา ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาตรงนั้นนะคะ ยังไงนะคะถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้จนถึงนาทีนี้นะคะนาที ที่เท่าไหร่น้องขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ก่อนดูข้อคลิปวิดีโอนะคะรบกวนนะคะดูให้สักสามนาทีแล้วค่อยคอมเมนต์นะคะเนาะ ค่อยคอมเมนต์แล้วก็หลังจากนั้นคุณจะออกไปก็ได้ไม่ต้องดูจนจบคลิปวิดีโอก็ได้นะคะแบบนี้นะคะเจ้าของช่องก็จะได้ไม่โดนสแปมคอมเมนต์นะคะเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคนที่คอมเมนต์มาแบบใส่รูปการ์ตูนหรือคอมเมนต์มาแบบไม่ถูกกฎแล้วก็ไม่ถูก เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ตรงต่อคลิปวิดีโอที่เจ้าของโพสต์ลงไปนะคะอย่างเช่นน้องขวัญโพสต์เรื่องทำกับข้าว และมีคนมาคอมเมนต์ว่าสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ มาเยี่ยมกันบ้างนะ มาซับให้กันด้วยนะ มากด subscribe ให้แล้วอย่าลืมกดกลับด้วยนะแบบนี้นะคะมันไม่ได้นะคะเจ้าของช่องจะโดนสแปมอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้น้องขวัญแบบอยู่ในช่วงแบบร้ายแรงมากเลยนะคะไม่รู้ว่าช่องจะโดนปิดเมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะเรื่องนี้เราปล่อยข้ามไปค่ะอยากกินอะไรที่ อร่อยอร่อยและมีความสุขนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะเนาะ โอเคกินต่อค่ะเดี๋ยวจะกินไม่อร่อยนะคะซีเรียสค่ะเครียดมากเลยค่ะเครียดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเปิดเข้าหลังบ้านแล้วเจอข้อความเป็นสีแดงค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะเตือนมาสามครั้งนะคะแต่น้องขวัญไม่โดนเตือนสามครั้งนะคะโดนเตือนครั้งแรกก็เป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ร้ายแรงสุดๆเลยนะคะ อืม พูดแล้วโมโหของขึ้น ไม่คุยแล้วกินต่อเสียอารมณ์ ช่วงนี้นะคะ อากาศฝรั่งเศสแปรปรวนมากค่ะ ฝนตกทุกวัน น้องขวัญยังไม่รู้เลยเนี่ยว่า ถ้าโดนปิดช่องแล้วจะทำยังไงเนี่ย จะกู้คืนมาได้ไหม เรื่องของเรื่องนะคะ อุตส่าห์แบบ ทำมาเป็นสี่ห้าเดือนกว่าจะผ่านกฎนะคะ อดหลับอดนอนมาเป็นระยะเวลาสี่ห้าเดือนแบบ ถ้ามาปิดกันง่ายๆแบบนี้คือท้อมากเลยค่ะ ไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ให้หัวข้อเรามาได้เป็นสแปมคอมเมนต์ งงมากเลยค่ะ คอมเมนต์น้องขวัญก็ตอบปกตินะคะ ไปดูในกล่องเอ่อ คอมเมนต์ที่เป็นสแปมก็ไม่มีของใครนะคะ บางทีไม่รู้ค่ะ มีอีกกรณีหนึ่งที่กลัวก็คือโดนแกล้งค่ะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ น้องขวัญอ่ะส่งคอมเมนต์ให้ใครไม่ได้เลยเป็นเวลาสองวันนะคะ แบบนี้มันไม่โอเคเลยอ่ะ อร่อยมากนะคะ จานเบ้อเริ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องอ่า ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนนะคะ มาให้กำลังใจเนาะ วันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนด้วยคลิปวิดีโอการกินแหนมท่าเดื่อนะคะ อร่อยเผ็ดสะใจมากขอบคุณพี่สุพีบนหลันและพ่อใหญ่สี่อีกครั้งนะคะสำหรับ อาหารสุดพิเศษในมื้อนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเหมือนเดิมนะคะ ฝากเช่นเคยนะคะ กด Subscribe กดถูกใจ คอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้ง เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารนะคะ ไม่พลาดเวลาน้องขวัญอัปโหลดลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะเนาะ วันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาและสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะคะ